ลูกกอก กินก่อนรำ
กินก่อนละ
<laughs> ลูกกอกตั้งเปลือกกันนะแต่ว่า <laughs> ว้าย ลูกลูกกอกตั้งเปลือกกันไม่ใช่ลูกกอกธรรมดาอืม อืม อืม เออนางรำ ลูกกอกตั้งเปลือก กอกน้ำตั้งกรอบตั้งร้อย กรอบร้อยจัง
ปีมาลาดมาตึ้งกะ อ่า
รัดไข่
มาตึ้งคือกับข้าวเดิมข้าวมาตึ้งความข้าวเต้ตึ้งกิน จุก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 กันไปดิกิน
<laughs> ลูกกอกล้างแล้วกินตั้งเปลือกเลยไม่ต้องปลูกเอ้ยไม่ต้องปอกเสียเวลา
ไม่จะหาความร่อยได้ เออ
อืม
กินแบบบาน
แต่ว่านี่น้ำตาลเยอะ ถึงกินน้ำตาลเหมือนกินน้ำตาลจิ้มน้ำตาลมันน่ะนะ ให้แหล่วัดอีกนึงกว้างจังนะแต่ว่านี่ซ้อมมันนางรำซ้อมในอาคารไม่ร้อน
ๆเราจำ
ศาลาโรงธรรม ไม่ร้อน
ปีก็ไม่
เออเขา หันปั๊บนะ
ปีบินได้
อืม ไปต้องคนมาโบนเนี่ยเกิน
อ๋อ ไม่มีบ้านไม่ปีก็ไม่ได้ไปมันมันเหลียมันนั่นนั่นแหละแต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยว่ะ ไอ้นางไม่ติยบก็